สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องประชาชน ที่มีหัวใจรักอาชีพอิสระทุกท่านครับผมช่างใหญ่กำเนิดนะ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ สอนตัดผมฟรีนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันหวยออกนะวันที่1 สิงหาคมนะครับ2564นะ เวลานะครับ 18:12 น.พวกเราก็ตกงานกันมาแล้วนะครับ12 วัน โดยคำสั่ง จากสบค ศูนย์บริหาร โควิดนะครับ
ถ่ายในแบบสุดหล่อเลยคะ
จ้า โดนทักไปเลยลืม <laughs> ว่าจะพูดอะไร นะครับ ตกงาน แล้ว หวังว่าพวกเราจะถูกหวย หวังว่า พวกเราจะได้เปิดร้านวันที่2 สิงหา ดูดิยอดผู้ติดเชื้อสะสม 18,000 วันนี้เกือบ 20,000 แล้วหายกลับบ้านไปก็10,000 กว่า ช่างใหญ่ก็ยืนอยู่นะครับที่ หมู่บ้านเดอะเอเทียมนะครับ อยู่กลางนะครับกลางหมู่บ้านเลย หมู่บ้านสร้างใหม่ด้วย120หลังคาเรือน นะครับใครอยากจะมาซื้อบ้านตอนนี้ สวนกระแสเศรษฐกิจมาเลย หลังละ 2-3 ล้านถึง4 ล้านนะ มาซื้อเลยครับมาอยู่ใกล้ๆช่างใหญ่เนี่ย นี่ท่านเห็นเนี่ยจะเป็นอะไรสระว่ายน้ำด้วยปลูกหญ้า นะครับ สวนหย่อม มีทั้งทาวน์เฮาส์มีทั้งบ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวก็เป็นบ้านเดี่ยวหลังคาติดกันนะชิดๆกันเลยชิดกันแบบ ประมาณไม่เกินเซนนะครับหลังคานะ นู่นนะครับ นู่นพร้อมอยู่เลย นะครับส่วนบริเวณนี้นะครับ กำลังจะสร้างยังไม่เปิดให้จองขายนะ ยังมีเวลาเป็นปี2 ปีครับ3 ปี5 ปีกว่าโครงการจะเสร็จ นะครับอยู่จังหวัดไหนนะครับลูกศิษย์ลูกหาช่างใหญ่อยู่จังหวัดไหน ส่งข่าวมาบอกด้วยนะสถานการณ์เป็นไงบ้าง จังหวัดไหนที่ไม่โดนคำสั่งปิดก็โชคดีนะ ได้เปิดร้านทำมาหากินได้ ถึงมันจะเงียบเหมือนโดนคำสั่งก็ไม่เป็นไรคุณก็ทำมาหากินไป ก็เป็นแต่เพียงว่าอะไรไม่ได้ค่าเยียวยาแค่นั้นเองอย่าไปอยากได้นะเงินค่าเยียวยา 3,000 5,000 2,000 นะ มันไม่คุ้มนะครับกับรายได้ที่เราหายไปนะครับเดือนละหลายหมื่น นะครับ เห็นนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับมีการประชุมครม.นะครับว่าจะมีการเยียวยา ทุกคนทั่วประเทศเลยคนละ 5,000 บาท 2 เดือนนะไม่รู้ว่าจริงเท็จช่างใหญ่ไม่ยืนยันนะ ไปหาข้อมูลเอาเองนะครับ ช่างใหญ่จะพูดแต่เรื่อง อาชีพตัดผมอาชีพเสริมสวยตัดผมชายนะว่าจะ อยู่ยังไงนะครับเราพวกเราจะอยู่ยังไง ร้านตัดผมปิดนะครับจะให้เราไปขับแท็กซี่เหรอแท็กซี่ยังบ่นเลยว่าไม่มีคน นะครับ แต่อย่าลืมนะครับสิ่งสำคัญ ออกกำลังกายด้วย นะครับที่ช่างใหญ่บริหารร่างกายนะครับเนี่ย ทุกวันนะครับช่างใหญ่ บริหารร่างกายเลย เพราะช่างใหญ่ปวดหลัง ขับรถนะครับช่างใหญ่ก็จะมีการนะครับ เอ็กซ์ไซส์นะครับ เบาๆนะ เพื่อให้เส้นมันยืดตัวนะครับ แล้วก็มีการอะไร มีการนะครับ ออกกำลังกาย ครับใครมีท่าอะไรก็เอาไปออกนะครับไปหานะครับดึง บริหารนะครับบีบนิ้วมือนะครับ ตัดลมไปแล้วกัน นะครับ ไม่ได้บ้านะครับก็ทำเองในห้องนะครับหรือว่าในหน้าบ้านในบ้านก็ทำกันไปนะครับ แล้วก็มีการอะไร นะครับมีการบิดนะครับบิด ให้เส้นมันยืดตัวนะครับ บิด นะครับ ตอนที่เราอะไรเรายืนสระผมนะครับเราตัดผมบางทียืนนานๆ นะครับปวดฝ่าเท้าเป็นรองช้ำใครนะครับที่ ปวดฝ่าเท้าเป็นรองช้ำเดินไม่ได้นะ ผมแนะนำให้ไปซื้อ รองเท้านะครับไนกี้นะครับที่มีแอร์นะรุ่นที่มีแอร์เท่านั้นนะแอร์เต็มผืนนะครับจะดีนะมันจะช่วยในการรองรับนะครับไม่ให้อะไร ไม่ให้เราแบกน้ำหนักตัวเองเยอะเกินไป ที่สำคัญต้นเหตุเกิดจากอะไรความอ้วน กินเยอะ กินเยอะ ทำให้อะไรไขมันสะสม นะครับก็ บางทีก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมรองช้ำมันเกิดจากอะไรสรุปแล้วเกิดจากอะไร เกิดจาก น้ำหนักเยอะนะครับปวดข้อปวดแขนนะครับ ใช่ใหญ่ก็ปวดนะครับ ทำงานเยอะเหนื่อยเยอะก็กินเยอะ นะครับ วันนี้ ช่างใหญ่ก็มาให้กำลังใจนะ ให้เห็นความเคลื่อนไหวนะว่าช่างใหญ่ทำอะไรอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกกำลังแรงใจนะครับที่ เชื่อถือนะครับเชื่อมั่น ทีมงานช่างใหญ่นะครับได้จัดส่งปัตเตอร์เลียนตัดผมนะครับของยี่ห้อ วอนนะครับ WAHL ของดีของดัง เชื่อถือได้มาตรฐานสูงนะครับระดับโลกให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ หลายกล่องนะวันนี้ นะครับแล้วก็ บางท่านก็ให้ส่งไปที่ฮ่องกงนะพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะส่งปัตเตอร์เลียนนะครับรุ่นดีเบอร์นะครับไร้สาย ไปให้นะครับคุณ ลูกค้าลูกศิษย์นะที่อยู่ฮ่องกง นะครับ เช็คราคามาแล้วนะครับค่าส่งจาก ปัตตาเลียน 1,300 ค่าส่ง 1,400 2,700 ส่งไปฮ่องกง ราคาส่งราคาเดียวด้วย ครับส่งทั่วทั้งเกาะเลย นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับที่พี่น้องชาวลาวหรือว่าจังประเทศใกล้เคียงนะครับ ในอาเซียน บริษัทขนส่งที่เชื่อถือได้ก็คืออะไร ไปรษณีย์ไทย EMS ลงทะเบียนไปเลย นะครับ ส่วนเคอรี่ได้แต่อะไรในประเทศไทย นะครับช่างใหญ่นะครับร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมเป็นตัวแทนรับส่งพัสดุเคอรี่นะครับรหัสร้าน 8445 นะ ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ได้เอาของดีมีคุณภาพไปใช้ นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ ร้านตัดผมปิดหมดเลย ในกรุงเทพและต่างจังหวัด13 จังหวัดพื้นที่สีแดง ลูกหลานกับผมยาว นะครับก็แนะนำให้ซื้อปัตตาเลี่ยนไป ตัดให้ลูกให้หลาน บางท่านก็ ซื้อปัตตาเลี่ยนด้วยถามความรู้ช่างใหญ่ด้วยว่า ไอ้ขึ้นทรงนักเรียนตัดยังไงดี จะไปคิดเยอะเอารองฟันเบอร์2นะครับบล็อกนั่นแหละเบอร์2ไถเป็น skinhead เลย ไปดูนะครับการไถ skinhead ช่างใหญ่สอนไว้หลายคลิปเลย นะครับแล้วก็ตัดอะไรกำหนดความขาวบริเวณหางคิ้วไปหาใต้จุดขวัญ2นิ้วนะต่ำกว่าจุดขวัญ นะครับ แล้วก็ใช้รองฟันเบอร์1ลบ ช่วงข้อต่อบริเวณด้านข้างเนี่ย ให้อะไรให้มันเชื่อมไป slope ไถ slope ขึ้นนะครับแล้วก็อะไร 0.5 ลบเส้น นะครับทำให้มันกลืนให้มันนวลแล้วก็ไถฟันชิดขึ้นไปเลยสำหรับท่านที่ไม่ต้องการขาวมากก็อะไรใช้รองฟันเบอร์ 0.5 นั่นแหละ รองฟันเบอร์ 0.5 คือบางที่สุดในโลก นะครับเบอร์ 1 ก็ยาวนะครับขึ้นมานิดนึง เบอร์ 1 ขึ้นก็ค่อยๆยาวนะครับตัวเลขมากก็คือมันก็ยาวนั่นเองจำไม่ง่ายไม่ต้องคิดเยอะ นะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่ ประชุมปรึกษาหารือกันนะครับว่าจะช่วยเหลือช่างตัดผมที่ติดโควิดยังไงดีนะครับจะรับบริจาคยังไงดีนะครับให้มันถูกต้อง นะครับถ้าเราจะ นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่เกิดประโยชน์นะ ช่างใหญ่ก็ลุกขึ้นมานะครับลุกขึ้นมาคิดว่าจะ ช่วยเหลือยังไงดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสายหานะครับ จ่านงหลงทีพหรือว่าอาจารย์นงมหาสารคามนะหรือ อาจารย์อะไรอาจารย์ออสแชมป์โลกริมถนนนะครับที่ท่านอยู่สายสี่นะ นู่นนะครับอยู่ติดนครปฐมนู่นนะ แล้วก็ อาจารย์ครูบาอาจารย์อีกหลายๆท่านนะก็ ตอนนี้ก็กักตัวนะครับยิ่งอายุมากนี่ก็หลอนไปหมดเลยไม่กล้าออกจากบ้าน หลอนไปหมดเลย ลูกเต้าก็ไม่ให้ออกนะครับจะทำไงดี นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องหาวิธีนะครับ เราจะมารอความตายไม่ได้ทุกคนจะต้องทำมาหากินทุกคนจะต้อง สู้นะครับสู้แบบ มันต้องมีหนทางให้พวกเราสู้นะครับไม่ใช่ว่าเราไปนอนอยู่บ้านนะครับเราต้องออกกำลังกายอยู่บ้านออกกำลังกาย นะครับเส้นเดี๋ยวเส้นมันยึด สำหรับคนที่ กำลังเรียนหรืออะไรก็ดูผ่าน YouTube ไปเลยช่างใหญ่สอน 4,000 กว่าคลิปนะ2 ปีมาเนี่ย ดูกันแบบเต็มที่ไปเลย อุปกรณ์อยากได้อุปกรณ์ตัดผมโทรมา 6234 062-548-3999 นะครับอันไหนที่ ทนถูกดีอันไหนที่พอใช้ได้ โทรปรึกษามาเลยนะครับพร้อมส่งทุกวัน สำหรับนะครับมาตรการที่จะเยียวยานะครับช่างตัดผมเนี่ย ก็ช่างใหญ่ก็บอกตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแหละว่าให้รีบไปลงทะเบียนมาตรา 40 ในอาชีพหมวดอาชีพอิสระ อาชีพฟรีแลนซ์นะครับ เพื่อจะรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะแต่ไม่รู้ว่าไอ้เงิน 5,000 บาท 2 เดือนที่รัฐบาลเขาจะเยียวยามาเนี่ยพวกเราจะได้อีกไหม หรือว่าจะให้แค่ สิทธิ์เดียว เคสเดียวอันนี้ยังไม่รู้นะลุ้นด้วยกัน นะครับวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ ให้ความร่วมมือรัฐบาลนะลูกศิษย์ลูกหาช่างใหญ่อยู่ชลบุรีคนหนึ่งก็ บ่นรัฐบาล นะครับนั่งอยู่ในร้านตัวเองก็ไม่ได้ตำรวจ ให้อำพานอกร้านนะครับ ก็คืออย่างนี้แล้วกัน คุณปิดร้านถ้าคุณไม่ได้เดินทางไปไหนนะอาศัยอยู่ที่ร้านนะ ให้ปิดร้านครึ่งหนึ่งแล้วขึ้นป้ายว่า ปิดร้านตามคำสั่งสบคแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ ช่างใหญ่ช่างเล็กช่างน้อยอะไรก็ได้ เรานะครับ ใช้ชีวิตในร้านได้ แต่เราไม่ได้รับลูกค้าเราก็อยู่ได้เห็นมีเคสนึงบอกว่า มีการล่อซื้อนะครับ ให้ช่างนะครับ นัดกันไปตัดผมปิดร้านตัด แล้วมีการมาล่อซื้อนะ ก็ยังมีคนประเภทนี้อยู่นะครับพวกคนเลวๆพวกคนที่ซ้ำเติมนะครับวิกฤต นะครับ เรา ตัดหน้าร้านก็ได้ รับตัดลูกค้าหน้าร้านเลยตัดหน้าบ้านลูกค้าตัดใต้ต้นมะม่วงตัดใต้ต้นไม้ตัดหน้าโรงรถก็ได้ นะครับ มีอะไรก็ใส่หน้ากากอนามัยมีเจลแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือแล้วก็ แอลกอฮอล์นะครับพ่นเครื่องไม้เครื่องมือ ลูกค้าฉีดวัคซีน2 เข็มยิ่งดี นะครับช่างตัดผมอ่ะอย่าหวังว่าได้ฉีดเลยชั่วโมงนี้วัคซีนไม่พอต้องให้คนแก่ให้ผู้สูงวัย แล้วก็ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าซะก่อนนะครับทำพวกพี่ๆกู้ภัยนะครับอาสาทั้งหลาย ที่เขาไปสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงนะพวกเราก็ รอไปก่อนได้ฉีดแน่นอน ไฟเซอร์มาแน่นอนครับปี65นะ แต่พวกเราจะอยู่ถึงกันหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้ ทุกคนนะครับปลอดโรคปลอดภัย วันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ